ครับ สวัสดีครับ เราก็มาเดินดู ผลทุเรียนเนาะอายุ สี่สิบ วันแล้วครับ ก็หลังดอกบานเนาะ ก็ถือว่าการเจริญเติบโตของมันดีมากเลยครับ ลูกเท่ากระป๋องนมเนาะ บางลูกก็อาจจะ ใหญ่กว่าไข่เป็ดขึ้นมาหน่อยครับ ครับเพื่อนๆครับต้นนี้ผมไว้ ลูกตอนนี้เนาะก็ยัง ไม่ขาดนะ ก็อยู่ราวๆห้าสิบเก้าลูกครับที่นับได้คร่าวๆนะ ถามว่าไว้กี่ลูกดีครับต้นขนาดนี้ ผมกะไว้ประมาณสามสิบลูกครับเนื่องจากมันเป็น ปีที่สองเนาะแต่ว่าติดลูกปีแรก ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดมากน้อยแค่ไหนครับดูระยะใบเนาะ ใบชุดนี้มันก็เริ่มที่จะ ออกยอดใหม่นะ เดี๋ยวก็ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อ ทำยอดให้มันเล็กลงครับ เนื่องจากเนาะการกินอาหารมันน่าจะเยอะพอสมควรครับในช่วงที่ใบมันกลาง เนี่ยครับมันก็จะออกยอด ทุกยอดเลยครับ สี่สิบวันแล้วครับหลังดอกบาน เรามาดูต้นใกล้เคียงกันครับซึ่งต้นนี้มัน ออกดอกไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าผลผลิตมันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ลูกก็อยู่ราวๆสักสามสิบกว่าลูกสี่สิบลูกครับประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะ ลงมากิ่งล่างเยอะเนื่องจากข้างบนเนาะ ข้างบนมันติดลูกน้อยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมันติดลูกน้อยเนาะ การติดลูกน้อยข้างบน หรือการแต่งให้น้อยลงครับมันจะลงมาข้างล่าง สมบูรณ์ดีครับเนื่องจากอาหารเนาะข้างบนมันถูกถ่ายเทลงมาข้างล่างเนาะ เนี่ยครับลูกมันก็จะใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วครับบางลูกก็ไม่สวยเนาะเดี๋ยวก็น่าจะมีการคัดออกอีกหนึ่งทีครับ สองสามวันที่แล้วผมก็แต่งไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ถูกใจลูกไหนก็แต่งเรื่อยๆครับ แต่ถ้าใบอ่อนมาลูกมันจะบิดเบี้ยวไป มากพอสมควรครับ เราก็ต้อง บริหารจัดการให้ดีเนาะคัดให้ดีครับ เราไปดูต้นนี้กันครับต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะที่เกิดจากโรคฟิวซาเรียมเนาะสองต้นตอนแรกกะจะไม่เอาลูกครับแต่มันเป็นซะเยอะเลยครับ เราไปดูในทรงพุ่มกัน ใบอ่อนก็มาเนาะ แต่ลูกมันก็ถือว่ายังพอมีให้ ให้เห็นแล้วก็ให้เลือกอยู่เนาะ อยู่ราวๆสักยี่สิบกว่าลูกครับ เนี่ยครับรุ่นแรกรุ่นแรกจะมีอยู่ข้างบน ข้างบนนู้นครับ สองลูก รุ่นแรกมันทรงจะไม่ค่อยสวยเนาะเนื่องจากอยู่ในช่วงของการเบ่งพูอยู่ครับอายุของมันอยู่ราวๆสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบวันประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้ไป บันทึกอะไรมากมายเนาะเพราะเป็นรุ่นแรกก็ไม่นึกว่ามันจะติด ส่วนรุ่นหลังนี้ก็ระยะเดียวกันหมดเลยครับ ใบอ่อนก็เริ่มมาแขนงก็เริ่มออกเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นรุ่นแรกเนาะ แต่มันไม่ค่อยโต มันมา เลี้ยงรุ่นหลังซะ เรามาดูต้นอายุ สามปีกว่าสี่ปีนะต้นนี้ก็กะไว้สักห้าลูก แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากใบอ่อนมันก็เริ่มมาเหมือนกัน อาจจะย้อนแสงสักหน่อยครับ โทษทีครับ เนาะ เข้ามาทรงพุ่มทรงพุ่มครับ ขอไปครับ มันก็จะทึบๆหน่อยเนาะ ก็เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเมล็ดครับ แล้วก็ตรงนี้อีกเก้า สิบ สิบเอ็ดลูกครับ สิบเอ็ดลูกโดยที่ตั้งเป้าไว้ห้าลูก ก็ต้อง ดูแลกันต่อไปครับ เนื่องจากเนาะ เรากลัวใบอ่อนมากเลยครับ ลูกมันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรแล้ว ก็ต้องหนีใบอ่อนให้พ้นไปให้ได้ครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นคู่ครับ ต้นคู่เนาะ อายุสามปีกว่าเหมือนกันต้นคู่นี้ก็ยังไม่เป็นครับ ยังไม่มีการออกดอกสอนดอกให้เห็นเนาะ ส่วนต้นนี้อายุก็ราวๆสักห้าปีแล้วครับ ปีนี้ก็ไม่เห็นดอกเลยครับ ถือว่าทรงพุ่มมันใหญ่เนาะ แล้วก็ใบมันก็สวยดี แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรผิดพลาดครับ มันก็เลยไม่ออกเลยครับดอก มาเดินต้นมาดูต้นพวงมณีดีกว่าครับ ลูกก็ระยะนี้แล้วครับ พวงมณีกิ่งล่างๆนี้ บิดบิดเบี้ยวๆครับ แต่ก็ยังติดอยู่ เนี่ยครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะ อาจจะไม่ค่อยชัดครับ ลูกมันจะไปสวยมากครับ เนื่องจากไม่มีการแย่งอาหารเท่าไหร่เนาะ กิ่งมันน้อย กิ่งใหญ่ แล้วก็ลูกมันน้อยด้วยครับ ดูครับเพื่อนๆ ข้างบนนู้นจะซูมเห็นไหมครับ นับคร่าวๆไว้อยู่ราวๆสักร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหกลูกครับ แต่ว่าก็น่าจะมีการสลัดเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เพิ่มขึ้นอีกครับ เนี่ยครับ รูปทรงมันสวยเกือบทุกลูกครับ เนื่องจากมีการแต่งออก เยอะมากครับต้นนี้ อายุสิบกว่าปีแล้วครับ เรามาดูต้นไฮไลท์ดีกว่าเนาะ ต้นนี้อายุเจ็ดปีกว่า เมื่อวานผมขึ้นไปแต่ง แต่งลูกครับ ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบสองลูกเนาะ หนึ่งร้อยสิบสองลูกครับ ซึ่งกิ่งล่างๆมันจะมีน้อยครับ กิ่งล่างๆจะมีน้อยนะ แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ รูป รูปทรงมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ ลูกที่แต่งจากข้างบนลงมา ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ เมื่อวานก็แต่งลงมาเนาะ ลูกที่มัน พูไม่ขึ้น พูไม่สวย ก็ทำการตัดแต่งออกมาครับ อันนี้ก็แต่งเรื่อยๆลงมาเนาะ ชุดเก่า เมื่อวานก็แต่งลงมาเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเราซูมให้เห็นกัน ว่ามันมีเยอะขนาดไหนครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะซึ่งจะอยู่ข้างบน ซะส่วนใหญ่ครับ เป็นรุ่นเดียวกันเกือบทั้งหมดมีอยู่รุ่นแรกอยู่นะรุ่นแรกมันก็จะเป็น รุ่นนี้ครับ นั่นแหละครับสองลูก แล้วก็ทางนี้อีกหนึ่งลูกเนาะ อยู่ปลายๆนั่นครับ ต้นนี้ต้นสาวอีกหนึ่งต้น ก็ มีอยู่ราวๆสักสิบกว่าลูกถึงยี่สิบลูกครับก็ยังไม่นับเนาะเนื่องจากมันใบอ่อนกำลังมาครับ แล้วก็ แต่ว่าลูกน้อย ลูกจะน้อยครับต้นนี้ เราไปดูต้นใหญ่กันดีกว่า ต้นใหญ่นี้ เป็นเยอะมากครับแต่ว่าใบมันใบมันน้อยเนาะมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ น่าจะอยู่ราวๆร้อยกว่าลูกครับตอนนี้แต่ว่าน่าจะมีสลัดครับทุกปีมันจะสลัดเองครับเนื่องจากไม่มี เอ่อไม่มีปัญญาเนาะเขาขึ้นไปแต่งครับ ความสูงมันอยู่ราวๆสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนู่นแหละครับ ส่วนก้านยาวต้นนี้ ถือว่าติดเยอะพอสมควรแต่น่าจะแต่งออกซะหน่อยครับเนื่องจาก ลูกมันไม่ค่อยโตแล้วครับ อาหารมันน่าจะไม่เพียงพอเนาะใบมันก็น้อย ถือว่าใบไม่สวยครับปีนี้ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมในคลิปนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ